ทุกคนอันนี้มาตอนที่กาดไว้แล้วนะ เปิ่นกำลังเก็บ เปิ่นกำลังเก็บกาด <laughs> อ่ะ ไอ้ระวังรถอ่ะ เด็กที่ไหนก็ไม่รู้ตามตูดเรามาเนี่ย <laughs> อ่ะค่อยๆระวังนะ พอปู พอปูก็อยากหากินแล้ว อยู่นี่รอ อยู่นี่รอลุงก่อนก็ได้ ยอดฟ้า นะ อยู่ในรถป้ามีกุญแจเหรอ มาเพ่มาเพ่